ฟนไม่มารับ ปล่อยให้เดินกลับบ้านเองจากที่ทำงาน น้อยใจแฟนมากทำยังไงดีคะ นี่เดี๋ยวกูปาให้ กูเพิ่งด่าไปเมื่อกี้ยาวไปกิโลกิโล ยาวเป็นโยชน์ มึงก็อยู่ฟังทานย่างจะมาถามกูอีกแฟนไม่มารับปล่อยให้เดินกลับบ้านเองจากที่ทำงานน้อยใจแฟน ทำไมมึงไม่รู้จักรถเมล์เหรอ มึงไม่เคยขึ้นเลยรถเมล์ในชีวิตนี้แท็กซี่มึงไม่มีเหรอ วินมอเตอร์ไซค์มึงไม่รู้จักเหรอ มึงเดินทางเองไม่เป็นเหรอมึงเป็นง่อยเหรอต้องให้เขามาอุ้มมึงกลับบ้านเหรอกระโถนนี่ตีกระบาลกูจะตีขาให้หักจะได้พิกลพิการมึงจะได้ให้แฟนไปรับไปส่งมึงเป็นประจำเอาไหมล่ะนั่งวีลแชร์เข็นมึงเนี่ย เอาไหมมึงพิการเหรอมึงนั่งวีลแชร์เหรอ อะ แม่มันหน้าแม่น้อยใจแฟนเฮ้ย พูดแล้วขึ้น สักทีดีไหมเนี่ย มึงมีขามีแขนคนพิการยังกระเสือกกระสนเดินทางด้วยตัวเองคนตาบอด เดินทางด้วยตัวเอง ขึ้นรถเมล์เดินทาง ขึ้นบกขึ้นน้ำขึ้นลงขึ้นเรือ ออกไปหางานลำบากลำบนจะเป็นจะตาย ไฟแดงก็ไม่รู้ว่าไฟแดงต้องอาศัยเกาะแขนเกาะขาคนในการข้ามถนนหนทางลำบากลำบนต่อชีวิต บางคนเดินถือไม้เท้าลำบากลำบนมีขาข้างเดียวเดินออกไปทำงานด้วยตัวเอง แต่มึงน้อยใจผัว ไม่มารับที่ทำงาน ปล่อยให้เดินกลับบ้านเองกูจะตีขาหักตัดขามันทิ้งไปนะขาไม่มีประโยชน์มึงเดินกลับบ้านเองไม่ได้แม้มันหน้านักนะ จะตีกูจะตีซ้ำขาให้แม่ กูเห็นอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยมาของกูขึ้นเลยนะ แม่ น้อยใจ ประสบการณ์ประสบการณ์ขอใช้อารมณ์ส่วนตัวหน่อยแม่มันพูดแล้วขึ้นนะ นี่ ประสบการณ์ประสบการณ์ ทุกวันนี้ไม่มีโอกาสด่าแล้วไงกูขอด่าย้อนหลังหน่อยเถอะแม่ พูดละขึ้น แล้วมีสันดานอย่างนี้เยอะด้วยนะไม่ใช่มีน้อยนะมีเยอะด้วยกูไม่เข้าใจเขาจะน้อยใจอะไรกันนักหนาไม่รู้เขาไปน้อยใจอะไรกันนักหนาน้อยใจเก่ง นู่นก็น้อยใจนี่ก็น้อยใจไม่บีบยาสีฟันก็น้อยใจ ทำไมมึงเป็นง่อยเหรอพิการเหรอบีบยาสีฟันเองไม่ได้กูไม่เข้าใจอ่ะกูงงอ่ะทำไมอ่ะมันเป็นอะไรกัน นะ ไม่หยิบรองเท้าให้น้อยใจ ไม่ห่มผ้าน้อยใจ คืออะไรกูไม่เข้าใจ อ่ะเพื่อ เป็นอะไรอ่ะ มึงอยู่กันดีๆไม่ได้เหรอมึงจะไปหาเรื่องทะเลาะกันทำไมกูไม่เข้าใจอยู่กันสงบสงบไม่เป็นเหรอ พอเวลามึงทะเลาะกันมึงก็ไปหาหมอดูแล้วมึงก็ถามหมอดูช่วงนี้ทะเลาะกับแฟนบ่อยมากเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์ มึงยังไม่รู้อีกเหรอ กูถามจริงมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่ามึงทะเลาะกันเพราะใครอาจารย์ช่วงนี้แฟนไม่สนใจเลยทะเลาะกันบ่อยมากหนูมีปากมีเสียงกับมันเป็นประจำเลยทำยังไงให้มันดีกันสักทีนึง ยังไม่รู้ตัว หาหมอดู ทำยังไงดีจะไม่ทะเลาะกันมึงยังไม่รู้ตัวมึงอีกเหรอใครจะเป็นเป็นนะ ถ้าลูกศิษย์กูกลุ่มคนตื่นธรรมเป็นนี่ กูล่อกับบานเขาให้นะ มึงอย่าจะนะมาปรึกษากูเรื่องผัวเรื่องเมียนี่มึงเตรียมตัวดีๆนะกูนี่จะขึ้นเรื่องนี้ง่ายมาก กูบอกให้ประสบการณ์ตรง กูจะขย่ำเขาให้มึงอย่าจะนะกูบอกก่อนนะ มึงเตรียมตัวรับมือให้ดีชนะ มึงเตรียมเลย พูดไม่ได้เรื่องนี้นี่ เดี๋ยวกูฟังแล้วแบบ กูกัดฟันเลยเอาขี้อ้อนหรอกค่ะ ขี้อ้อนหาอะไร อันนี้เขาไม่เรียกอาการขี้อ้อนเขาเรียกปัญญาอ่อน งี่เง่า มึงคิดใหม่นะผู้หญิงคนไหนคิดอย่างนี้มึงกรุณาคิดใหม่นะ ถ้ามึงคิดว่าอ้อนเนี่ย คิดใหม่ มึงไม่รู้หรอกในใจผู้ชายก็รำคาญอยู่ เพราะนั้นวันหนึ่งที่เขานอกใจมึงแล้วก็ไปมีคนอื่นเนี่ยมึงก็อย่าไปด่าเขานะ เพราะมึงคิดอย่างนี้ไงคิดเองเออเองหัดถามบ้าง ถามเขาหน่อย ไม่ใช่คิดเอง แม่ คิดเก่ง คิดอยู่ฝ่ายเดียวมโนอยู่ฝ่ายเดียว พวกมึงเนี่ยเก่งมากเรื่องมโนเพ้อพบเนี่ยเก่งจริงๆคิดไปก่อนคิดล่วงหน้าเขายังไม่ได้ทำหาอะไรเลย แค่ตดก็คิดแล้วพวกมึงน่ะไม่รู้จะคิดอะไรกันนักหนาตดนิดเดียวก็คิดแล้ว กูขยับไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ ทำอะไรผิดปกตินิดนึงไม่ได้เลยกูอยากจะเปลี่ยนอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้ผิดปกติ พิรุธ จากเดิมกูก้าวขาขวาออกจากบ้านวันนี้กูก้าวขาซ้ายพิรุธ จะไปหาใครหรือเปล่าเนี่ยวันนี้พิรุธนะเนี่ย มึงดูความปัญญาอ่อนเอา แล้วมึงจะไม่ให้กูด่า เลิกงี่เง่ากันซะนะใครเป็นเนี่ยมึงงี่เง่าอย่ามางี่เง่าอะไรอย่างนี้นะ แล้วลูกศิษย์กูถ้ากูรู้นะว่างี่เง่ากูจะกระโถนตีซ้ำก็ให้โอดควรมูผัวทิ้งผัวนอกใจผัวไม่ใส่ใจมึงเจอกูแน่กูบอกก่อน มึงเจอกู มึงเจอกูแน่ มึงร้องไห้จากผัวมาหากูเนี่ย มึงมาเจอกูเนี่ยเงียบกิ๊บ เพราะอะไรกูจะไม่เปิดช่องให้มึงพูดเลย กูเห็นมึงเดินมาเนี่ยร้องห่มร้องไห้มาโอ้ยอาจารย์ปรึกษาร้องไห้มาเลยฟูมฟายมาเลยผิดหวังอกหักผัวไม่ทำอย่างนั้นอย่าง มึงเตรียมตัวได้มึงเจอกูแน่ มึงจะไม่มีในโอกาสในการอ้าปากเล่าเรื่องผัวมึงแม้แต่คำเดียวให้กูฟัง กูจะไม่เปิดช่องว่างให้มึงเลยมึงจะไม่มีช่องไฟในการสวนกูได้เลย มึงเถียงกูไม่ทันหรอกกูจะบอกให้กูด่าไวกว่าไฟแลบ ไม่มีทาง มึงเตรียมตัวเงียบกิ๊บจากที่มึงกำลังหาทางในการเช็ดน้ำตาอยู่น้ำตามึงจะไหลย้อนกลับเลย ลอรีเอก็ช่วยมึงไม่ได้ ยังมีอยู่หรือเปล่าว่าลอรีเอเนี่ย เอียเขาเรียกแล้วผ้าอนามัยป่ะลอรีเออะไรอะ อะไรนะที่เขาโฆษณาว่าอะไรนะไม่อะไรนะไม่ไหลย้อนกลับ กูบอกเลยน้ำตามึงเนี่ยจะไหลย้อนกลับลอรีเอก็ช่วยมึงไม่ได้ย้อนกลับหมดกูบอกเลย สักหยดหนึ่งมึงก็อย่าให้ตกลงพื้นนะกูจะบอกให้ไหลกลับหมด เขาเปลี่ยนไปไงมึงไม่เปลี่ยนเลย มึงไม่เปลี่ยนเลยว่ากันเถอะเขาเปลี่ยนไปค่ะอาจารย์มึงไม่เปลี่ยนเลย น้ำหนักมึง50ปัจจุบัน80ไม่เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนเลยเนาะ แหม เขาเปลี่ยนไปค่ะมึงไม่เปลี่ยนเลย มึงเหมือนเดิมเป๊ะๆก๊อปออกมาจากรูปก๊อปปี้วางก๊อปปี้เพจ เหมือนเดิมเป๊ะ มึงอย่านะกูบอกก่อนมึงอย่ามาเถียงกับกู อย่าเอ่ยปากเถียงนะ มึงคิดดีๆเดี๋ยวกูสวนไปเนี่ยมึง คิดดีๆก่อนพูดส่องกระจกก่อนนะดูก่อนมีอะไรเปลี่ยนไหม มีอะไรเปลี่ยนไหมเอ่ยก่อนมึงจะบอกเขาว่าเขาเปลี่ยนไปมึงดูก่อนมึงเปลี่ยนเปล่า ดูก่อนนะจ๊ะ กูบอกว่าอะไรเพิ่งสอนเมื่อกี้แมปมึงยังไม่ตั้งใจฟังเลยกูพูดว่าอะไร ดูตัวเองก่อนค่อยดูคนอื่นเนี่ยกูสอนแบบ เฮ้ย พวกมึงนี่มันนะสอนไม่เข้าหัวกระบาลเลย กูเพิ่งจะสอนไปเมื่อกี้นี่ว่าอะไรดูตัวเองไม่ใช่ดูคนอื่น กูให้มึงดูผัวมึงเหรอว่าเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปกูให้มึงดูว่าตัวมึงเองเปลี่ยนหรือเปล่าเพ่งโทษตัวเองไม่ใช่ไปเพ่งโทษผัว เห็นไหมมึงดูแต่ชาวบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคำตอบมึงเนี่ยมันชัดเจนเลยเห็นไหม กูเพิ่งสอนอยู่แบบเนี่ยเอาแล้ว มึงยังไม่ทันออกจากห้องเรียนเลยเนี่ยมึงก็เถียงกูแล้วเนี่ย มึงยังไม่ทันออกจากห้องเรียนเลยมึงก็เถียงแล้ว มึงก็เพ่งโทษแล้ว มึงยังไม่ดูตัวเองเลย แทนเนี่ยมึงจะเปลี่ยนคำว่าอ๋อเขาเปลี่ยนไปค่ะอาจารย์ทำไมมึงไม่เปลี่ยนว่าอ๋อหนูเปลี่ยนไปเองค่ะอาจารย์ทำไมไม่มีคำนี้อ่ะ กูเพิ่งจะสอนมึงไปเมื่อกี้นี้ ว่าพูดความเลวของตัวเองไม่ต้องไปพูดความเลวชาวบ้าน กูเพิ่งสอนไปเพิ่งยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นี้มึงก็ยังจะยกตัวอย่างชาวบ้านมาด่าว่าเขาเปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนหน้า นี่มึงสอบตกก็ได้นะพวกมึงเนี่ยไม่รอดแล้วเนี่ยนี่จะทำข้อสอบควิสวันนี้นะมึงตอบสอบตกยกห้องเลยเนี่ยกูจะบอกให้ยกห้องไม่ผ่าน ตก ลงทะเบียนเรียนใหม่กูบอกให้ไปกูไม่ให้มึงผ่านลงเรียนทะเบียนปีหน้าลงทะเบียนเรียนใหม่ปีหน้า ไม่ผ่าน จะผ่านหาอะไรเพิ่งสอนมาเมื่อกี้เนี่ย พอเวลากูสอบท้ายบทเรียนปุ๊บกูยังไม่จบบทเรียนด้วยซ้ำเนี่ย เอาแล้ว ยังไม่ไปไหนเลยมึงกลับมาวนเวียนที่เดิมเห็นไหมสติมึงไม่มี มึงดูเอาละกัน มึงดู เอาน่ะ มึงเคยเห็นอารมณ์ตัวเองทันไหมไม่เห็นกูนี่เห็น มึงก็ไม่มีทางเห็นหรอกแต่กูนี่เห็นอยู่กูเป็นอาจารย์มึงทำไมกูจะไม่รู้ ก่อนกูจะเผาหัวมึงกูต้องเผาหัวตัวเองก่อนมึงรู้จักไม้ขีดไฟไหม ไม้ขีดกูยกตัวอย่างไฟแช็กไม่ได้กูต้องยกตัวอย่างไม้ขีด ไม้ขีดไฟก่อนมันจะเอาไม้ขีดไปจุดสิ่งใดมันต้องจุดใครก่อน มันต้องจุดตัวเองก่อน ก่อนมันจะไปไหม้สิ่งใดมันต้องไหม้ไม้ขีดไฟก่อนเสมอ กูจึงรู้จักพวกมึงดีมึงไม่ทันกูหรอกไม่งั้นกูเป็นอาจารย์มึงไม่ได้หรอก เพราะอะไรกูเจอมาก่อนแล้ว แล้วกูแก้ไขตัวเองจนกูมาบอกสอนมึงได้ไม่งั้นกูไม่ออกมาเป็นฉากๆอย่างนี้หรอก ไม่งั้นกูไม่ทางเห็นพวกมึงได้หรอกกูจะเห็นยังไงกูเห็นไม่ทันหรอก พวกมึงเนี่ยมันหลบเลี่ยงเก่ง ถ้ากูไม่จนมึงมึงก็จนมุมมันมีอยู่สองคนนะไม่มึงก็กูดิแหละจนมุมมันจะมีสักคนหนึ่งจนมุมเพราะมันแพ้ในอำนาจกิเลส มึงจะหาทางหนีจากกูให้ได้แหละกูจะบอกให้มึงกลัวกูโดนมึงกลัวโดนกูด่าไง มึงก็พยายามจะหาทางเลี่ยงไง ไม่มึงก็กูเดียวสักคนหนึ่งแหละจะต้องถอยอ่ะแต่กูไม่ถอยหรอกกูบอกให้กูสู้ มึงทนแรงกระโถนกูได้ไหมล่ะ ถ้าทนแรงกระโถนกูได้อ่ะมึงรอดถ้าทนไม่ได้ก็แล้วแต่มึงละทีเนี้ย แรกๆเขาทำให้ได้ทำไมนานไปถึงทำไม่ได้ครับมาอีกแล้วนี่มาอีกคน นี่แรกๆเขาทำได้ทำไมนานๆไปถึงทำไม่ได้กูพูดไปสองรอบนี่รอบที่สามแล้วนะ สามรอบแล้วนะ มึงทำได้ไหม ก็กูถามมึงดูอย่างมึงทำได้ไหม แรกๆมึงเนี่ยกระมิดกระเมียนเหลือเกินจะกินอะไรก็ตามเนี่ยระมัดระวังข้าวเย็นไม่กินเดี๋ยวอ้วน รักษาหุ่นอย่างดีทุกวันเนี่ยตีหนึ่งตีสองมึงยังลุกขึ้นมาชงมาม่าแดกอยู่เลย เบเกอรี่ในตู้เย็นเนี่ยมึงเปิดหาตู้เย็นแล้วตีหนึ่งตีสองหิวจังเลย เธอทำอะไรล่ะหิวฉันหิว มึงก็ทำไม่ได้ กูเพิ่งพูดอยู่แมปว่าอะไร ดูตัวเองก่อนแม่ นี่ กูถึงบอกว่าสอบตกกันหมดนี่ไง ไม่มีใครรอดเลยกูจะบอกให้ตกกันหมด สอบตก โรงเรียนใหม่นะกูแนะนำ โรงเรียนใหม่ นี่แล้วพวกมึงช่วยกรุณาเอาคลิปนี้ไปตัดด้วยนะ แล้วกูจะบอกเลยคลิปนี้จะว่อนเลยกูจะบอกให้ เพราะอะไรมันตรงสันดานเลย แล้วช่วยตัดตอนกูสอนด้วยนะ ตัดให้มันครบๆหน่อยตัดมันจะขาดช่วงขาดตอนไปช่างหัวมันแต่มึงต้องประกบกันให้ได้ ต้องเชื่อมกันให้ได้ต้องต่อให้ติดเวลากูด่ายังไงเวลากูสอนสอนยังไงเวลากูให้สอบตกสอบตกยังไง นี่ ให้มารู้เรื่องนะ เราต้องสม่ำเสมอ มึงสม่ำเสมอมากเลย แดกอย่างสม่ำเสมอ แดกได้เสมอต้นเสมอปลายมาก งี่เง่าได้เสมอต้นเสมอปลายมากเลยมึงเนี่ย รักษาความเสมอต้นเสมอปลายได้ดีจริงๆเป็นสิ่งที่น่ารักษามากงี่เง่าเสมอต้นเสมอปลายงอนได้เสมอต้นเสมอปลายแดกได้เสมอต้นเสมอปลาย ใช้ผัวได้เสมอต้นเสมอปลาย นะ เสมอจริงๆ กูยอมความเสมอต้นเสมอปลายมึงเลยแต่ละเรื่องที่มึงเสมอต้นเสมอปลายเรื่องดีๆทั้งนั้น ไม่คิดจะเปลี่ยนเลยเหรอความเสมอต้นเสมอปลายมึงเปลี่ยนหน่อยนะ กูว่ามึงเริ่มจะเสมอต้นเสมอปลายไปแล้วแหละเปลี่ยนหน่อยเถอะ เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนบ้างก็ได้ไม่ต้องเสมอต้นเสมอปลายทุกเรื่องก็ได้ คนเราอ่ะเรารู้ว่าอะไรไม่ควรเสมอต้นเสมอปลายเราก็เลิกเนาะ อะไรที่ควรเสมอต้นเสมอปลายเราก็ทำต่อไป เข้าใจไหมลูก เลิกบ้างก็ได้เนาะความเสมอต้นเสมอปลายมึงน่ะ เบาๆลงก็ได้เพลาๆลงหน่อย อย่าเสมอต้นเสมอปลายเกินไปเลยกูลำบาก กูสงสารผัวมึงเหลือเกินเสมอต้นเสมอปลายจริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ตั้งแต่วันแรกยันวันนี้สันดานเหมือนเดิม เสมอต้นเสมอปลายขอให้เปลี่ยนเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนเสมอจริงๆ